ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับสิทธิศักดิ์168นะครับพยากรณ์แฟนเพจนะครับ ซึ่งวันนี้ก็จะมาพยากรณ์ในส่วนของ สี่เหลี่ยมนะครับใต้นะครับบริเวณนะครับ ในส่วนของเนินเสานะครับเนินเสาอยู่ตรงไหนนะครับมาดูกันนะครับ ซึ่งในส่วนของ สี่เหลี่ยมนะครับตรงเนินเสานะครับก็จะเกี่ยวกับด้านการงานนะครับก็จะมีเรื่องของการปกป้องนะครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคนปกป้องนะครับในส่วนของเรา ในส่วนของหน้าที่การงานนะครับ แล้วก็หน้าที่การงานเราก็จะมั่นคงนะครับ มีความสำเร็จแล้วก็ไม่ตกงานนะครับก่อนอื่นมาดูในส่วนของเส้นหลักก่อนนะครับ เส้นแรกนะครับก็จะเป็นเส้นนะครับ ชีวิตนะครับก็จะอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนะครับนิ้วชี้นะครับลากผ่านลงมานะครับ ซึ่งในส่วนของเส้นชีวิตนะครับ หากเส้นชีวิตของท่านนะครับเป็นเกาะ นะครับหรือเส้นชีวิตขาดนะครับหมายถึงยังไงนะครับ หากลักษณะเส้นชีวิตของท่านนะครับ เป็นเกาะ นะครับก็จะ มีโรคมีภัยเข้ามาเกี่ยวกับเรา เบาหวานความดันโรคมะเร็งต่างๆนะครับ ในส่วนของเส้น ถ้าสมมุติว่าเส้นในส่วนของชีวิตขาดนะครับ ท่านก็จะอาจจะประสบอุบัติเหตุนะครับ เลือดตกยางออกได้นะครับ ในส่วนของเส้นต่อมานะครับก็จะเป็นเส้นสมองนะครับลักษณะเส้นสมองนะครับก็อยู่ จุดเริ่มต้นอยู่ระหว่างนิ้วโป้งกับนิ้วชี้นะครับลากผ่านลงมานะครับ ยิ่งเส้นสมองลึกนะครับยิ่งยาวนะครับยิ่งดีนะครับหากเส้นสมองนะครับตื้นนะครับไม่ลึกนะครับ เป็นเกาะนะครับก็อาจจะมีปัญหาทางด้านสมองนะครับเป็นโรคเกี่ยวกับสมอง แต่ถ้าเส้นลึกนะครับแล้วก็ วิ่งนะครับออกมานะครับเลยครึ่งหนึ่งของลายมือนะครับก็จะถือว่าเป็นคนที่ฉลาดนะครับปฏิภาณไหวพริบดีนะครับถ้าเส้นสมองสั้นนะครับก็จะอาจจะ เป็นคนผิดปกติทางสมองนะครับการคิด การอ่านอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ต่อมานะครับมาดูเส้นในส่วนของใจหรือเส้นจิตใจนะครับก็จะอยู่ใต้นิ้วก้อยนะครับหรือเนินพุทธนะครับก็จะวิ่งนะครับผ่านมาเรื่อยๆนะครับซึ่งในส่วนของลักษณะเส้นดังกล่าวนะครับถ้ามาหยุดนะครับอยู่ตรงบริเวณนะครับใต้เนินเสา ก็จะเป็นคนนะครับที่ไม่ค่อยเข้าใจในส่วนของ โลกมนุษย์เรานะครับหรือเข้าใจคนนี่แหละนะครับ ก็จะ คิดนะครับ แต่ในเรื่องของตัวเองนะครับไม่ได้มอง ไม่ได้มีมนุษยสัมพันธ์นะครับหรือไม่ได้มองในส่วนของคนอื่นนะครับ ถ้าเส้นยาวมาถึงในส่วนของเนินพฤหัสก็จะถือว่าดีนะครับก็จะเป็นคนที่เข้าใจคนนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับก็จะมาพยากรณ์นะครับเรื่องในส่วนของ นะครับ เนินเสานะครับที่เป็นลักษณะ สี่เหลี่ยมนะครับ ใต้เนินเสา เนินเสาก็คือนิ้วกลางนี่แหละนะครับ ใต้ สี่เหลี่ยมดังกล่าวนะครับ ที่เกิดขึ้นนะครับ หมายถึงอะไรนะครับ ก็คือ ก็จะถูกปกป้องนะครับ สี่เหลี่ยมก็คือเหมือนเป็นการปกป้องเนี่ยปกป้องชีวิตของเรานะครับ ไม่ให้ในส่วนของ การงานเรานี่มีปัญหานะครับ เพราะว่าใต้นิ้วกลางนะครับ หรือเนินเสาเนี่ยจะเกี่ยวกับงานนะครับ เราก็จะไม่ตกงานนะครับ ก็จะมีหน้าที่การงานที่มั่นคงนะครับ ลักษณะของการพยากรณ์นะครับ แล้วก็จะไม่ถูกไล่ออกง่ายๆนะครับ บุคคลที่มีลักษณะก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะครับ แล้วก็ ไม่ถูกคนอื่นกลั่นแกล้งนะครับ ให้ตกต่ำหรือเสียตำแหน่งนะครับ ในส่วนของการงาน แล้วก็ จะมีความก้าวหน้านะครับ ในส่วนของการงานนะครับ การเงินนะครับ แล้วก็มีความมั่นคงมีหลักฐานนะครับที่เกิดขึ้นนะครับ สิ่งสำคัญก็จะทำให้เราเนี่ยประสบผลสำเร็จนะครับ ในเรื่องของการงาน อันนี้ก็จะเป็นการพยากรณ์ในส่วนของ สี่เหลี่ยมนะครับ ใต้เนินเสาหรือ อีกอย่างหนึ่งเราเรียกว่า เนินการงานของเรานี่เองนะครับ ขอสรุปนิดนึงนะครับ ในส่วนของใครมีลักษณะนะครับ สี่เหลี่ยมนะครับ ใต้ในส่วนของนิ้วกลางนะครับ หรือเนินเสานะครับ บุคคลคนนั้นก็จะถูกปกป้องนะครับ ในส่วนของการงาน ให้เกิดความมั่นคงนะครับ แล้ว ก็จะไม่มีใครที่จะทำให้เราตกงานนะครับ หรือใส่ร้ายในส่วนของงานที่เราทำได้นะครับ ลักษณะสี่เหลี่ยมที่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะทำให้ในส่วนของบุคคลดังกล่าวนะครับ ที่มีลักษณะลายมือดังกล่าว ก็จะมีความก้าวหน้านะครับ มีความมั่นคงนะครับ ทางด้านการงานการเงินนะครับ แล้วก็มีหลักมีฐานนะครับ ในการ ใช้ชีวิตนะครับ มีหลักฐานแล้วก็ ภายภาคหน้าก็จะประสบผลสำเร็จในชีวิตนะครับสำหรับ การพยากรณ์ในส่วนของสี่เหลี่ยมนะครับ บนเนินเสาหรือเนินการงาน ก็มีประมาณนี้นะครับ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ